ระวังโดนน้องลูก เออ ดูพี่ US US ไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ US ไม่ค่ะลูก ลงดีๆค่ะ เดี๋ยวดีดูลูก ดี
เอาขาลง เอาขาลง พ่ออุ้มลงไหม
อ้าวยูโรลงเฟรมหายไปจากเฟรมละ ยูโรอยู่ไหนแล้วลูก มาละ ยักกูไปไหนกันแล้วสองคน ว้า พี่น้องอยู่นี่เอง เล่นกันก่อนนอนเหรอครับ สองคนนี้ มามีเปิดไฟให้เพิ่มดีกว่าเนาะ เปิดไฟให้เพิ่มนะคะ สองคน ระวังลูก ระวังน้องนะคะ US น้องชาย พี่ชาย